อ้ายหมากหยังนี่
หมากข้าวเม่าครับ
ข้าวเม่า
แม่น
เอามาเฮ็ดหยัง
ข้าวเม่าหลวง
จ้ำแจ่วติกินกับแจ่วติหรือว่าจั่งใด
บ่ครับ หมากสุกมันเอามาเฮ็ดไวน์
เด้
แม่น
ว้ายตายแล้วอั่นเด้
อ้าวบ่แม่นคนละไวน์ <laughs> อันนั้นมันกะเทย
<laughs> อ๋อ
เฮ็ดไวน์ไปกินครับ
อืม
อันนี้ก็สิรูดออกก่อน
เด้
แม่น
เอาหน่วยเขียวมันติเอาเรียกเอาหน่วยแดงทิ่ม
เอาหน่วยแดง เอาหน่วยแดงๆครับ
หน่วยแดงทิ่ม
หน่วยแดงเอาไว้ <laughs>
โอ้ <laughs> เออเข้าท่าเด้อเนาะนี่ติกว่าถึงสิมาเป็นไวน์มันต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
ยังครับ อันนี้ทันแล้วเดะนี่ อันนี้เสร็จแล้วก็ต้องล้าง
อ๋อ
ล้างเสร็จก็ต้องเอาไปปั่น
อืม
ปั่นเสร็จเอาไปต้มใส่น้ำตาล
อืม
เสร็จแล้วก็หมักใส่ยีสต์แล้วก็หมักลงถัง แล้วก็ไปเบิ่งขั้นตอนละเอียดเอา
การเฮ็ดไวน์นี่บ่จำเป็นต้องเป็นเพศที่สามแม่นบ่
โอ๊ย แต่ถ้าเพศที่สามเฮ็ดจะดีกว่าจ้ะ เวลามันร้องมันจะแซ่บเดะ
เออ <laughs> อาทีมงานไวน์
อันกะเทยเฮ็ดก็สิแซ่บเดะ
แต่เพราะว่ามันเป็นไวน์
แม่น
ถ้าผู้หญิงเฮ็ดนี่ถึงแซ่บคัก อืม มันมีหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
มีหลายขั้นตอน
แต่อันนี้ขั้นตอนฮวด
แม่น
โอเค
รูด อธิบายดูละเอียด
นี่ละขั้นตอนกว่าจะมาเป็นไวน์อันนี้เอามาล้างมันวะ
เอามาล้างครับผมเอามาล้าง
โอ้บอกไทยเว้ย
อืม
คนไทยไอ้เจ้าสัว
คนไทยเด้คนไทย
เรียกเอาหน่วยแดงๆทิ่มแม่นว่าเอาไว้แต่หน่วยขาวเจ้ะ
ไม่เอา
<laughs>
เอาไปเลยเอาไปเลย
แม่นบ่เอาเจ้
เอาไปเลย
นึกว่าหน่วยแดงๆทิ่ม
มัดใส่ถุงไว้นะพี่ เอาไปเฮ็ดอันเทถังใหญ่
อืม
โอเคเสร็จแล้ว
อีก
มันนี่เอาไปตำเจ้ะบัดนี้
ตำครับผม ตำให้มันหมุนๆขันเอาน้ำมัน
เออแม่นบ่ อืม
แต่ว่าเขาสิข้ามกระบวนการตำออกไปเลยดิ เอาเดี๋ยวไปปั่นเอาครับ
โอเค
ปั่นเอา
ใส่น้ำ
อ่ะอันนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนนี้ครับผม
ปั่นครับผม
อ๋อปั่น
ขั้นสมัยเก่าเพิ่นก็ไปทุบเอาไปตำครับ
อืม
ไปตำ
นี่เขาก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกเขาก็มาปั่นเอา
ปั่นเอาหยังมันครับเนี่ย
เอาน้ำ
เอาน้ำแม่นบ่อ๋อเออ
เอาน้ำเอาความนัว <laughs> เอาน้ำใส่เกลือ
น้ำใส่อันนั้น
น้ำใส่ยังน้อยพ่อจอยแกเนี่ยแหละครับ
น้ำหยังใส่น้ำหยัง
กากมันเด้
กากเขามากวาง
อ๋อ
ตอนเดียวเอาขั้นตอนปั่นก่อน นี่ขั้นตอนกรอง
กากมันนี่เอาทิ่มแม่นบ่ แต่ถ้าคนขี้กากเด้
วิธีกากเอาไปหาหมอครับ
<laughs> เด้อเนี่ยกว่าสิมาเป็นไวน์ได้
ละเอียดหลายมันยาก
เบิ่งทีมงานเด้อมีแต่คนหน้าตาดีเด้อ อันนี้ก็พระเอกหมอลำ
เอากรองหยาบก่อน
เท่เล่น
อันนี้ก็เภสัช
เทเลยเทเลยครับ กรองหยาบ ยกได้ดอก ตั้งไฮนั่นไม่นะเอาใส่นี่ก็ได้ตีถุงไว้นะ
อันนี้ก็หมอของเลือดอันนี้ครับ หืม
ตีถุง
เนี่ย
ตีเป็นว่าถุงตีเป็นแต่ยังนี่ละมึงอ่ะ
แหมหายแล้ว
บอกว่าจะใส่หลาย
หืม มันเป็นหยัง
บ่แม่นมันละเอียดโพด
ละเอียดโพด
เจ้า
มันละเอียดโพดมันสิกรอง
ตัว น่ะปั้นละเอียด
เอามันละเอียดแล้วมันนั่นขี้กากมันสิออกเด้อ
กรองยาก มันสิกรองยากเขามีกรองอันอีกดีเบียร์เขาบอกกรอง
อ๋ออันนี้บ่ได้ติเนี่ย
เออเอากวางนี่กัน
ฮะอันนี้บ่ได้ติ
อันนั้นเอากรองสุดท้าย
มือสุดท้ายเลย
เอาต้องเฮ็ดหลายชั้นโอ้หลายขั้นตอนโอ้
อันนี้ดิ
คือบ่ใส่ถุงมือบีบเอาโลด
เดี๋ยว จะปล่อยเฮ็ดเนี่ยแหละเนาะ
กองหยาบกองละเอียด
ก็จะเอาถุงมือหรือว่าบีบเอา
เอาแบบนี้แล้วเป็นหยัง
ก็บ่ได้ว่าถุงมือเอาละแต่ว่า ใส่ถุงมือบ่ล่ะ
เดี๋ยวเราไปต้มเก่า
ไปต้มก็หรอใส่มือก็ได้
แต่อยู่อินเดียเขายังอั่นคนๆฟาดเบ้ฟาดเบ้พุ่นเนาะ
ไม่ต้องเฮ็ดดีนี่
ข้างบ่เอาหมุนหมุนไปข้างหนึ่งจ้ะ
หมุน
แม่น
มันก็จะนี่นิดนึงเขาไม่เป็นหยัง
หมักไว้โดนมาเนี่ย
ตัวใส่น้ำไหลก็นี่ตัว
หมักไว้พอปีบ่ครับ
7 มื้อกินได้แล้ว
อ๋อเหรอ
แม่น
โอ้ยแนวอะไรวะไอ้เพชร
อันนี้บ่ได้ว่าเขาขายกันอันขวดละแสนขวดละ ล้านน่ะ ขวดละหมื่นน่ะฮะ
อันนั้นไว้องุ่น อันนั้นไว้องุ่น
อ๋อเหรอ
ไว้นี่ก็แพงกันหลักร้อยหลักพัน
อืม
ส่วนมากที่เหลือหลายอยู่แถวไอ้สกล เขาปลูกแรงไงมันแถวภูพาน เหมาหลวงภูพานมาปลูก
อ๋อถูกจับบ่นี่ อืม มันคืออั่นเฮ็ดอันนั้นบ่
น้ำจับกับน้ำมาจับโลดกูหลักฐานก็บ่เหลือแล้ว
<laughs> ราคา
ไม่ได้ขายเนี่ย
<laughs>
ทดลองเพื่อสุราเสรีมานี่เขาก็เริ่มเฮ็ดเลยเนาะ
ลองเฮ็ดซื้อ
สุราก้าวหน้ามา
อันนี้บ่ได้สนับสนุนใน ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเด้อ เมื่อกี้แนะนำดื่มเพื่อสุขภาพ
ไม่ใช่แกะ
ใช่มีคนเห็นว่า
เพราะว่า
ดื่มเพราะเป็นยา
กองกันกองกันเลย
หมากข้าวเม่า <coughs> ภาษาไทยเขาเอิ้นหมากหยังนี่ ข้าวเม่านี่ติ
หมากเม่านี่แหละ
หมากเม่าอันนี้มันที่ แต่ก่อนมันสิขึ้นอยู่นำห้วยเนี่ยเนาะ
อันนั้นเป็นพันธุ์พื้นบ้าน
แม่นบ่ อ๋อเหรออันที่ว่ามันขึ้นนำมัน
เนี่ย
ลำห้วยน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นข้าวเม่าหลวงข้าวเม่าใหญ่
เออ
ข้าวเม่าหลวง
อยู่บ้านผมก็มีตั่วแต่มันยังบ่ทันออกหมากต้นบักใหญ่ อันเนี้ย
เอ๊ะปกติต้นว่ามันแดงก็ออกแล้วดิ
อย่าไปซิมเอา มันสิแซ่บ
สม
อืม
อย่ากินหมากดำมันเด้อมันบ่แซ่บ
เรากินแล้วเนี่ยหมากดำ
มันกินหมากกัน สีเขียว
จ้ะ โอ้เบิ่งปั่นออกมาครับแต่แซ่บขนาดเดะ
สีมันงามไง
อืม
สีมันแบบไม่ต้องเห็นอย่างไรสีแบบ เขาจะได้สี
นี่ปานอันนั้นเนาะ
ยกเลยเออเห็นเทเลย
คล้ายๆมาหยังเกาะ
ชื่อสีธรรมชาติ
โอ้ มันไว
นี่มันต้องเอาซ้ำนี่เอาละเอียดหลายมันบ่ดี
เพราะว่ามันเปลือกมันได้น้ำ
เอานั่งนั่งยกขึ้นนั่ง
อันนี้กรองขั้นแรกเด้เออกรองหยาบ
อืมอันนี้กองหยาบ
กองสามเทียมน่ะ
กรองสามเทื่อไว้จริงๆ ติดหนากูจับง่ายพอ
อืม อันนี้เราเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างเนี่ย สุดยอด
เฮ็ดบ่เป็นอยู่อย่างเดียว
อืม
เฮ็ดลูกบ่ทันเป็น
แม่น <laughs>
โอ้แต่น้อบ่ได้ต่างจากกูดอก
เอาไว้เฮ็ดเป็นตัวอย่างเนาะ
เออเห็นลูกบ่ได้อีหลีพยายามอยู่
โฆษกเพิ่นว่าเจ้าเฮ็ดเป็นตัวอย่างเนาะ
อันว่าเด้าลึกกะเด้าอยู่นะลึกกะลึกอยู่นะแห้งกะแห้งอยู่นะ บ่ติด แซ่กะแซ่บ่ซั่น
ต้อง อันนั้นตั่วต้องมีท่าพิสดารตั่ว
พิสดารอะไรก็สงสารมัน
เนี่ย จีบไวน์ไปพร้อม วันที่อันนี้ก็จีบไปพร้อม เนี่ยจะได้เอิ้นน้องไวน์อะตั้งชื่อน้องไวน์เลย แต่ของผมผมยังจิบเบียร์อันจิบอันนั้นก่อน
คือบ่ซื้อน้องเบียร์ซั่นน่ะ
บ่ซื้อน้องเบียร์
หือ
บ่ซื้อน้องเบียร์
บ่
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยต่อได้ครับนี่อย่าถิ่มเด้นี่
อันเนี้ย
แม่นครับ
ให้ไก่ให้กา
ปั่นสองรอบติเฮ็ดสองรอบแม่นบ่ อันเที่ยหนึ่งเนี่ยกรองสองรอบติ
บ่ไปต้มเสร็จค่อยกรองใหม่อันนี้คือกรองละเอียดกรองหยาบก่อน
อ๋อกากมันออก
เอากากมันออกซื่อ
อันนี้เอาถิ้มแล้วติเนี่ย
ถิ่มเลย
กากก็คือถิ่ม
ของเฮามันหลาย
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังก็ได้
วัตถุดิบเฮามันหลาย
เอาไปส่งกิน
ไปต้ม
ยำยำ
เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังกินได้อีกบ่นี่
เอาไปเจียอีกว่ากิน ได้เอาไปผสมน้ำอีกยังได้เด้
เอาไป
เนาะ
นั่นแหมใส่พริก
ที่เป็นเปรี้ยวๆ
ป่นข้าวคั่ว
หมดไปนี่
มันจะ
อืม
กับแกล้ม
เนาะ
นี่มันต้องทำนี่พอดีนี่ในมันออกพอดี
เออ นี่เด้อเบิ่งไว้เด้อพี่น้องแม่นไผอยากรู้วิธีการเฮ็ดไวน์เฮ็ดกิน
แบ่งใส่นั่นแล้วแล้วก็เติมมัน
อยู่บ้านเรา
เอาไปต้ม หนึ่งสอง
อีสานบ้านเฮาเก่งเดะเฮ็ดได้เบิดซุอย่างล่ะ
เดี๋ยวล่างตัวแบบ
อยู่กรุงเทพบ่
เอาเมื่อกี้ลืมเบิ่งอัน
อืม
เมื่อกี้เราผสมน้ำเข้าไปอีกเด้เนาะ
แม่นเจือจางอันนั้นมันข้นโพด
อัตราส่วนเท่าใดนี่การผสมน้ำ
ก็แล้วแต่เราเลยครับ
เอ้า
แล้วแต่น้อยแล้วแต่หลายแหม
อืมแล้วน้ำตาลล่ะหม้อหนึ่งอะ
แต่ว่า น้ำตาลก็ประมาณ ถ้าถังเนสเล่อะ
โลหนึ่งติ
ประมาณ2 โลครึ่งน้ำตาลถังอันนี้นะ
อ๋อถ้าเติมสอง
ถัง6 ลิตร
ถัง6 ลิตรนี่ใส่น้ำตาล2 โลครึ่ง
น้ำตาลนั้น2 โลครึ่งถึง
แล้วอัน หมาก หยังเกาะ หมากข้าวเม่านี่ ชามหนึ่งติ
ประมาณสามหนึ่งแล้วแต่เราหาได้ 3-4 โลก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อ
จริงๆอันนี้เฮ็ดได้หลายกว่านี้อีกนี่
อืมความ
วัตถุดิบมันหลายกว่า
เพื่ อความเข้มข้นแหมแม่นบ่
อันนี้เข้มข้นคักนี่
เข้มข้นอัน
เออ
อันนี้เข้มข้นเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับเข้มข้นเลย
อืม
ไปใส่ละอย่างละ
อันนี้อย่างละโลแม่นบ่เนี่ย
ใส่อย่างละโลเบิ่งก่อนซิมเบิ่งมันผ่านก็โอเค
อืม
เนี่ยไปต้ม
แล้วพวกยงพวกยีสต์นี่ใส่ทีหลังติ
ใส่ที่หลังใส่ที่หลัง
ใส่ทีหลังเดี๋ยวไว้เดี๋ยวสิบอกดอก
อ๋อ
ไปแยก
ครับตอนต่อไปเป็นวิธีการต้มเนาะครับใช้ไฟเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้ากระทะไฟฟ้าก็ประมาณ1,800 1,000ก็ได้
800 1,000ก็ได้
800 ถ้าเป็นพวกแก๊สก็เป็นไฟกลาง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ต้องเคี่ยวน้ำเด้อให้มันน้ำตาลละลาย
800นี่ก็คืออันเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลสิละลายเด้ครับ หรือว่าจั่งใด
แม่นครับเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆห้ามใช้ไฟแรงเด้อ
อืม โอ้นี่ครับพี่น้อง ไวน์ แต่เราเฮ็ดแซ่บอีหลียอมรับ นี่ล่ะกว่าสิมาเป็นไวน์ขวดได้
ก็คือ ประมาณว่าต้มไปเรื่อยๆอะ คนไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่ง
อันนี้เจ้าเอาสูตรมาแต่
บ่ต้องรอให้มันเดือด
เจ้าเอาสูตรมาแต่ไส
เอาเฮ็ดตั้งแต่ประถมพู้นแหมไวน์
อ๋อเหรอ
เออไวน์บักนัดแต่กี้เฮ็ดไวน์บักนัดกิน
อ๋อ
บ่ต้องต้มจนมันเดือดปุดๆเด้อ
อืม
น้ำตาลละลาย ไอพออุ่นอุ่นไอขึ้นก็ได้แล้วใช้ได้แล้ว
อันนี้เคี่ยวพอให้น้ำตาลมันละลายซื่อแม่นบ่
แม่น
ต้องได้เอามากรองอีกบ่ครับเนี่ยหรือว่าส่ำนี้
กรองครับกรองเดี๋ยวจะไปขั้นตอนการกรองต่อไป
เอา อ๋อเอามากรองให้มัน
ต้มก่อนตอนนี้ต้มให้น้ำตาลละลายก่อน การกรองจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ต้องให้มันเหลือแต่น้ำอีหลีเลยจ้ะ
แม่น
ขอทา
พักไว้ก่อนให้มันเย็น
อันนี้หลังจากต้มเสร็จนะครับต้องมาพักก่อนนะครับให้มันเย็นบ่ซั้น
เดี๋ยวเอาของมาเอาของ
ถ้าเราเทยีสต์เข้าไปยีสต์มันจะตาย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว ค่อยเบิ่งกัน นี่ล่ะบักข้าวเม่า ไว้ข้าวเม่า อันนี้
สบาย
ฮอดขั้นตอนไหนครับผม
กองครับกองใส่ถัง
กองครับ
อ๋อการกรอง
สบาย
มา
ตะกี้ตักเอา เทคโนโลยีนิดนึงตัว
แต่ก่อนน่ะตักเอาเอาแก้วตักเอาทีละน้อยนั่นเนาะ
ก่อนเลย
ว่าสิได้เฮียถิ่มเบิดครึ่ง
เออ
เขาก็ลืมเนาะว่าเออมันง่ายแล้วมันบ่ตันพร้อม ที่เขาเดินทาง เงียบสั่นเนาะ เอามือว่า มีรวดเร็วไว้
นี่ฮอดวิธีการกรอง กรองต้องเป็นผ้าขาวเนาะผ้าขาวยิ่งผ้าขาวยิ่งกรองละเอียดแม่นบ่
อันนี้ผ่าสเตอร์ไลท์นะครับบ่แม่น
แม่น
<laughs> บ่แม่นอันนั้นนี่เลย
ไว้ดีแท้
นี่
โอ้มาหลุด
ยีดห่อของนั่นเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาเขา
เอาสุดท้าย
เดี๋ยว
สุดท้ายเอาเขาสุดท้าย
เอาเนื้อออกแน่เอานั่นออกแน่ เอียงเอียง
อ๋ออันนี้ผสมอ๋ออันยังบ่ได้ผสมยีสต์เลยนะ
ยัง
โอ้ คิดไปปะ
ไม่นะ จับไว้นะ
เป็นน้ำหมักเพื่อสุขภาพนะครับพี่น้อง
เอา นี่จะกองไง อันนี้แม่จะดูดเดี๋ยวมันตัน
อือฮึ
ใช่ไหม
เอากรองทางนี้ก่อน
กองสองรอบ
โอ้ปาด
กองสองรอบ
แล้วยีสต์เนี่ยมันคือยีสต์น่ะมันเป็นยีสต์
ยีดหมักไว้เดี๋ยวสิใต้เบิ่งดอกเดี๋ยวใต้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
เอาห้องอันนี้กันทีแค่ บ่
เอามาอันนั้น
คันบ่เอากัน
อีกครั้งหนึ่ง
ก็ตั้งหลายเอาเฮ็ดมันแล้วนี่เฮ็ดอันนี้มันแล้วครับ
ของงามบ่
ต้องฉีก
สบายหลายตะกี้เขากรอกเขาซะเนาะเอาไปแจ้ง แต่ลืมมามีอันนี้
อาจจะบ่ละเอียดคักปานใดดอกเพราะว่ามันยังห่างอยู่
ก็บ่เป็นหยังเขาก็ดูดไหมดูดตะกอนมาข้างล่างน่ะมันก็
สีก็น้ำกระเจี๊ยบเนาะ
อีก1 สัปดาห์เรามาชิม
ประมาณ10มื้อ
อ๋อสี
ประมาณนี้ล่ะ
ถังนึงนะ
เอาน้ำมาใส่เลย ถังนึงคือหยัง
เอาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้มไปสองอันเดีย
เอาบ่อ๋อ
ต้มไปสองไอ้กระทะ
อ๋อน้ำก็สิได้อันเต็มมันอันนี้ถัง2.5ลิตรแม่นบ่ สอง
6 ลิตรพู้นแล้วเนี่ย
ฮะ โอ้อันโอ้6
อันนี้6 ลิตรเนี่ย
เห็นบ่พี่ยาผมเอาออกหมดเลย
ลิตร
กองชั้นแรกนะครับชั้นแรก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันเนี้ยเห็นว่าใสกิ๊กเลย
เออคนละอันนี้กันเนาะ
อันนี้ตะกอนเอออันนี้มันเป็นตะกอนนี่
อืม
ล่าเสรีมายามใดอ่ะเปิดโรงงานรถเฮา
อืม อืม
สั่งฮอปมาปลูก
<laughs>
เล่นคาบเบียร์เลย
เอา เอาคือได้ยินแว่วๆมาคือว่าเขาสิอั่นอันนั้นอยู่
ก็อยู่ที่ไอ้เฮาเลือกตั้งต่อไปนี่ล่ะครั้งต่อไป
เบิ่งอันเห็นบ่อันอยู่ทั้งเวียดนามทั้งอันนั้นน่ะ
โอ้เขาเปิดเสรีเลย
เอออั่นเขาอั่น
กับคนไทยนี่ล่ะเจ้าใหญ่ของเวียดนามอ่ะ
แต่คนไทยเนี่ยเจ้าไงเวียดนามอยู่
เออสิเฮ็ดเบียร์แม่งอันมีเป็นแม่งร้อยยี่ห้อ
แม่นก็เบียร์ถูกพร้อมนะ
เออ
ถูกกว่าน้ำอ่ะ บ้านเราต้องไปกินเบียร์แพงเนาะเกือบ
ของอะไรที่มัน อันที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันย่อม
ร้อย
อืม
แพง เช่นเมื่อตะกี้กระท่อมก็แพงกัญชาก็แพงซุมื้อนี้ เปรียบกันตาย
เอ้าบัดยาเสพติดคือถือกันนะ
มันบ่ถูกกฎหมายเด้ เมื่อใดที่ถูกกฎหมายนี่ รับรองว่า ไล่แจกฟรีเลยเหรอ
อันเนี้ยน้ำแรกอะแทบบ่ต้องกรองเลยเพราะมันใสแบบเย็นมันขุ่นอยู่ข้างล่าง
วันนี้ก็
มันเป็นเช่น
เอามีอันนั้นบ่มีแก้ว ไวน์บ่ บ่มีอะเนาะต้องซื้อมาประจำตัวแล้วไปนั่งกินนั่นอยู่อัน
เอียงเอียงขึ้นได้ไหม
ใส่ ใส่
อันนั้น
อันท่อกระบอกอันนั่นไงเห็นนี่เขาเฮ็ดอยู่ในนั้นนะ
เออ
<laughs> เอากระบอกแก้วอะ
แก้วไวน์นั่งจิบแบบ
บอกเขายาวคือจั่งกัน
แล้วก็อั่นใส่ชุดอันขาวๆอัน
หงส์
<laughs> หมวกเสียดูไบนั่งกินอยู่เรื่อย
<laughs> ที่รถกระบอก
กับอัน
อยู่สุลต่านน่ะ
เออรู้สุลต่านเลยไอ้อันไม่ก็อันแก้วอัน
กินซอยจุ พอแล้วขั้นตอนนี้ไว้แต่ท้ายตอนใส่ยิบอย่างเดียวเลยจบ ไม่ยังไงใส่กล่องสิ
มันนี้ก็เฮ็ด
บ่กะมันบ่บักหลาย
กินช็อตจุอีกตัวเนี่ย ช็อตจุเนาะ
จุช็อต
จุช็อต
กับหอยช็อต
จิ้มใส่ชุดสุลต่าน <laughs> จุช็อตเหล้าขาว
อย่างน้อยจะพอดีเลย สองอัน เรียงกันนะเว้ย
อย่าปล่อยใส่ยีดก่อน
เนี่ย
บ่มีพื้นที่มันใส่ยีดดินี่
เดี๋ยว
อันนี้ก็คือ ขั้นตอน
เออยังเขย่า
ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายก็คือใส่ยีสต์
มันเป็นยีสต์หมักไวน์โดยเฉพาะเลยมันจะมีเลือกว่า จะเอา ผลไม้รสเปรี้ยวแบบนี้ผลไม้รสหวานแบบนั้น
เดี๋ยวเบิ่งยี่ห้ออันนี้มันเป็น อาจใช้กับของหยังก็ได้แม่นบ่เนี่ยใช้กับอัน หมายถึงว่าใช้กับอันหมากข้าวเม่าหรือว่ามันหยังก็ได้แม่นบ่ ยี่ห้อเนี่ย
มันจะมีให้เลือกว่า เราอยากได้แบบใดผลไม้รสชาติใด
อันนี้มันรสหยัง
อันนี้ผลไม้รสเปรี้ยว
อ๋อ
เขาก็อุ่นน้ำนิดนึงบ่ต้องเอามัน
ซองหนึ่งนี่ต่อน้ำหลายปานใดต่อ บักข้าวเม่าหลายปานใด
กับมันได้6 ลิตรพอดี
ซองหนึ่งเนี่ยได้6 ลิตร
แม่น
มื้อนี้เวลาซื้อมามันซองละจักบาทเนี่ย หึ
30 บาท
ซองหนึ่ง30 บาทแล้วเราหาซื้อนำจั่งใด นำร้านค้าทั่วไปมีบ่นั่น
แม่น Shopee Lazada
นำจั่งซี้บ่มีแม่นบ่ ทางอำเภอเรานี่
กับร้านขาย
อันนี้จะมีแต่ยีสต์หั่นข้าว มีข้าวหมากซื่อ
อ๋อเป็นยีสต์ข้าวหมากซื่อๆเอายีสต์ข้าวหมากยีสต์ข้าวหมากใส่นี่มันสิเป็นจั่งใด
ถ้ามันบ่มีก็ยีสต์ ก็จะเป็นอีกรสหนึ่งแต่ก็แซ่บอยู่
ยีสต์ข้าวหมากก็ได้คือกัน
ยีสต์สาคูน่ะ
แต่มันสิบอกไป
โลตัสจะมีขาย
แต่มันสิบอกไปทางไวน์แม่นบ่บ่คืออั่น รสชาติอันของอันนี้ แล้วยีสต์มันก็มีรสชาติของมันอยู่ติ ขาวๆนึกว่างา คุณ
บ่ฮ้อนดีกว่า
อืม เราเอาไปใส่จั่งซี้มันบ่ละลายแม่นบ่หมายถึงว่า
นะ
ถ้าเราอั่น
เอามาบริการ คือสูตรเขาอะ เอาส่วนน้ำปั๊มดิ
เอาไปล้างเลย
เดี๋ยวมาในควัน อันซองหนึ่งมันจะใส่ได้ประมาณ6 ลิตรพอดี ดูดน้ำมันไว้ใส่ให้นะ
เราเทไปใส่แบบเพียวๆจั่งซี้มันบ่ละลายแม่นบ่
พอมันต้องเอาน้ำอุ่นที่มัน
อันนี้ก็อุ่นเลย
ให้มันแตกแม่นบ่
เอออันนี้พอดีได้
ให้เม็ด
ที่จริงใส่นี่ก็ได้นี่
หมายถึงว่าให้เม็ดมันละลายติ
แม่น กดไหม แบตหมดติ ติดหรือเปล่า
แบตเบิด <laughs>
เทให้เอาก็ได้นิดเดียว ใช่ ใจดีดีว่า50 บาท
อุ่นๆอยู่นะครับนี่
เอออันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้พอดี
เขาก็ลืมไปว่าอันนี้มันอุ่น
ฟองฟูอะ
พอแล้ว
อืม
ตีให้มันแตกตัวมันตื่น ยังตื่นมากินน้ำตาล เขากินน้ำตาลเป็นอาหารได้ยี
ยังบ่ได้กินครับ
กับละลายละลายแต่ก็ใส่ได้ละละลาย
มันรสชาติจั่งใดนี่อันนี้จั่งซี้
อืม อันไหน
ถ้ากินแบบจั่งซี้อะมันสิเป็นจั่งใดนี่
ว่าผู้ใดไปกินยีสต์เล่น
ฮะถ้าสงสัยมันเคยกินบ่
ก็หมักยีสต์กับ
มันทำหน้าที่ว่าหยังอันยีสต์เนี่ยมันทำหน้าที่
แป้งก็หมักมา
ให้ไวน์แบบ
มันย่อยสลายมันนั่นกินน้ำตาลเป็นอาหารไง
อ๋อ
มันเกิดปฏิกิริยาการหมักไหมเป็นแอลกอฮอล์ไหม
อ๋อให้มันอันหมักกลายเป็นแอลกอฮอล์
เนี่ย แม่น
อันนี้ถ้าเราใส่น้ำตาลอันนี้เสียงอีเป็นออกเปรี้ยวๆธรรมดาซื่อเนาะ
แม่น
แอลกอฮอล์นี่บ่ขึ้น
ไม่แต่บ่มีแอลกอฮอล์
มันจักเปอร์เซ็นต์น่ะ ประมาณ
ไวน์เหรอไม่แน่ใจมัน10กว่า
แม่น ที่เราเฮ็ดน่ะ
อืม
อันนี้บ่ได้สนับสนุนเด้อครับเด้อบ่ได้สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์เด้อ
บอกวิธีเฮ็ดซื่อๆติ
อั่นบอกวิธีซื่อแล้วก็บ่ได้เฮ็ดขายทางใดเด้อ
เฮ็ดกินเอง
อืมเฮ็ดกินพอเป็นยาซื่อซื่อ เขาเอิ้นว่าภูมิปัญญา
อ่ะโอเคได้ที่ละ เสร็จแล้วก็โอเคเทกลับคืนไป
ไทบ้าน อืม
หมักไว้
สัวเอาน้ำมาอัดดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ ผักกวาดไหม
หมักไว้อีกประมาณ10
ปิดปาก
ถึง 12 วันแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวให้สัวปิด กวาดมือ หนาๆนะ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนครับที่เราว่าซื่อๆ
ถังมือมาปิดสนิท
เสร็จแล้วแม่นบ่นี่
ฝาย
เนี่ย
ฝายอยู่ดี
เสร็จแล้วปิดนี่ห้ามปิดสนิท
ปิด
การปิดอ่ะต้องเอาผ้าขาวรอง
เขาก็ต้อง
เนี่ย
เอาครบเดียว ครบเดียวปิด แล้วก็ยางหัน
ไปต้องให้อากาศเข้าจักหน่อยแม่นบ่
ต้องให้มันอากาศออก
เอายางหัด
อากาศออกบ่เพราะว่าถ้ามันปิดแน่นนี่ฟูแม่นบ่เวลาเราขยับอ่ะ
แม่น มันเกิดแก๊สไงต
อ๋อ
อนการหมักอะกิริยามันจะเกิดแก๊สนะ ที่จริงเขาบ่ต้องใส่นี่ก็ได้
บ่ต้องปิดก็ได้เอาแต่
พอแค่นั้นพอ
ส่ำนี้บ่วางไว้ไม่ที่
อ๋อ
ให้พ่นแสงเก็บไว้ในห้องก็ได้วางตั้งไว้ธรรมดาในห้องอะพ่นแสง
เออ มันบ่เน่าบ่เสียแม่นบ่ถ้าอากาศเข้าออก
เออก็ไปเก็บไป
บ่ต้องเอาฝาปิด
ยามนั้นก็เขย่าแหน่นิดนึงก็บ่เป็นหยัง
จริงต้องใส่ air lock วิธีถูกต้อง
อันนี้มันแบบบ้านๆเนี่ย
แอ ร์ล็อกปิดใส่กับฝานี่เจาะฝา air lock ตัวนี้ตัวงอ
อืมมันระบายนิดนึง
แอน
อืม
แอนระบายกับปิดไว้เลยเพราะว่านั่นนี่มันเป็นน้ำแนวใส่น้ำอยู่แล้ว
เสร็จแล้ว ถามว่าถ่ายมืออื่นมันสิเป็นฟองขึ้นเลยเด้
อืม
เสร็จแล้วมันก็ไปตั้งไว้ธรรมดา
เนี่ย air lock
นี่ล่ะ
นี่ air lock จริงๆใส่นี่
อืม
เอาน้ำใส่นี่ เวลามีฟองอากาศมันก็ดีดันน้ำออกแม่น
ข้างหนึ่งแม่นบ่ มันดัน น้ำออก
ฟองมันก็จะออกไป
อืม
นี่ไปแค่นี้ล่ะของเราไทบ้านเนาะไทบ้านเฮ็ดเนาะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ไปเอาไปเก็บไปนะแล้วๆอีก10มื้อมาเบิ่งกัน
อา
10มื้อเรากินเลย แซ่บ
มืออาจารย์หัวแล้ว
โอเค
ไวน์ข้าวเม่า
สองมืออาจารย์สองฝีมืออาจารย์เฮ็ดไวน์ เป็นวิทยาทานแก่ <laughs> คนอยาก
ผมรู้ว่ารุ่นกันครับ
คนอยากไปเฮ็ด
กินแล้วตาบ่บอดครับ
แซ่บแซ่บ
โอเคเดี๋ยว อีก10มื้อเรามาชมผลงาน ว่าสิรสชาติออกมาแบบใด
ไปเก็บ
แหงเหนียวอ่ะ
บ่ผิดหวังแน่นอน
หมดเด้นี่
ครับผมกับไวน์บักข้าวเม่า นะครับ สวัสดีครับ
สไตล์นี่ยกขึ้นเด้นี่
เอาแล้วมากิน